ก็สวัสดีครับผมมาสเตอร์โจจากเทคโนออนไลน์นะครับวันนี้ก็จะมีเทคนิคของการสร้างเพจแบบง่ายๆนะครับมาฝากสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการสร้างเพจ ไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือไม่ว่าจะเป็นการโปรโมตตัวเองหรือสร้าง content video นะครับผมการสร้างเพจณปัจจุบันนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำได้ง่ายนะครับเรามี Facebook ส่วนตัวแล้วนะครับการที่จะใช้ Facebook ส่วนตัวไปสร้างหรือไปสร้างผลิตภัณฑ์การขายสินค้าพวกนี้มันก็ค่อนข้างมีขอบเขตหรือข้อจำกัด แต่การสร้างเพจขึ้นมาเนี่ยเพื่อการยิง ad โฆษณาก็ดีหรือเป็นการโปรโมทคลิปวิดีโอหรือสร้าง content เนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องราวตัวเราเองก็ดีนะครับมันก็จะทำให้เรา มี มีข้อจำกัดขอบเขตที่ลดน้อยลงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องของการสร้างเพจแบบง่ายๆนะครับผ่านมือถือเนาะ วิธีสร้างเพจก็คือเราก็ต้องเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่ Facebook นะครับให้เรา กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ มุมขวาตรงนี้นะครับผม กดไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับก็จะเจอคำว่าเพจตรงนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการสร้างเพจก็คือชื่อเพจของเรานะครับแล้วก็นะครับรูปภาพโปรไฟล์ที่เราต้องการจะใส่ไว้บนหน้าเพจแล้วก็รูปภาพหน้าปกนะครับผม พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเจอคำว่าเพจเราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับจะมีคำว่าสร้างเพจด้านบนนี้นะครับ คำว่าสร้างนะครับเรากดสร้างได้เลยนะครับ เพจเขาก็จะนำพา มาที่หน้านี้นะครับเราก็กดเริ่มเลยนะครับเริ่มกันเลยด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ กดเริ่มเลยนะครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อเพจนะครับสมมุติเราจะตั้งชื่อเพจนะครับเป็นเพจเกี่ยวกับ การรีวิวอาหารเนาะ มาสเตอร์โจจะตั้งเป็นชื่อเพจการรีวิวอาหารแล้วก็ใส่ชื่อเพจรีวิวอาหารอย่างเช่นว่า ชิมก่อน ชิมก่อนชื่อเพจชิมก่อนนะครับ ก็กดถัดไปนะครับผม พอกดถัดไปแล้วนะครับทีนี้ เราจะใส่หมวดหมู่นะครับ อ่า เราจะต้องใส่หมวดหมู่เกี่ยวกับเพจของเรานะครับ ก็เราตรงเนี้ยที่ขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับบริเวณเนี้ยเขาไม่มี ไม่มีแบบที่เราต้องการนะครับเราก็ไป search ค้นหา ในช่องค้นหานะครับก็คือค้นหาคำว่า อาหารแล้วกันอาหารนะครับ นี่อาหารและเครื่องดื่มนะครับเรากดเข้าไปนะครับเราก็กดสร้างนะครับ หรือลองอ่าเราเป็นเพจรีวิวใช่ไหมเราจะทำเป็นรีวิวอาหารแล้วก็เพจรีวิวดู อ่าร้านอาหารรีวิวร้านอาหารหรือการรีวิว การรีวิวมีไหม ตรงนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ ภายหลังนะครับ ถ้าเกิดเราเราต้องการแก้ไขนะ ไม่มีเราก็ใส่เป็นอา อาหารและเครื่องดื่ม ไหม อาหารและเครื่องดื่มนะครับ พอเราได้แล้วตรงนี้นะครับ เราก็กดสร้างได้เลยนะครับ กดสร้างรอสักครู่นะครับผม กดสร้าง เพจเขาก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ คุณสร้างเพจแล้วนะครับ เขาจะขึ้นแบบนี้คุณสร้างเพจแล้ว ทีนี้ เขาเรียกเขาขึ้นข้อความมาข้อใดอธิบายถึงเป้าหมายของคุณได้ดีที่สุดนะครับ เราก็ดู กรอบด้านล่างนะครับ โปรโมทบริการของคุณ เหมาะสำหรับบริษัทองค์กรไม่แสวงผลกำไรและอื่นๆ หรือ สร้างเนื้อหาและเชื่อมต่อกับแฟนๆอ่ะเราจะเป็นการสร้างเนื้อหาหรือคอนเทนต์เนาะเราไม่เราไม่ใช่องค์กร เราจะสร้างเป็นเนื้อหาหรือคอนเทนต์แบบ อ่ารีวิวอาหารอะไรเงี้ย เราก็กดด้านล่างนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดพี่ๆสร้างเป็นการขายสินค้าเราก็เป็นประมาณว่าเป็น ก็เหมือนเหมือนของมาสเตอร์โจก็ได้ครับ ก็คือเชื่อมต่อกับแฟนๆก็ได้ หรือจะเลือกด้านบนก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วมาถึงหน้านี้เขาจะให้เราใส่รูปหน้าปกนะครับ เราก็เตรียมรูปหน้าปกของเรานะครับ หรืออ่ารูปภาพของเราด้วยนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ อ่ามาสเตอร์โจไม่ได้เตรียมมามาสเตอร์โจมีมีรูปภาพนะครับ โจจะกดเข้าไปตรงนี้เนาะ เราจะใส่รูปภาพของเราก็คือเราจะกดตรงนี้นะครับ ใส่รูปภาพก่อนนะฮะ แล้วก็เลื่อนหานะครับ ชิมก่อนตัวนี้ นะครับ เป็นหน้าเพจนะครับ เป็นรูป ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว ส่วนรูปหน้าปกเรายังไม่ได้มีนะครับ เราก็ยังไม่ใส่เราไปใส่ทีหลังได้นะครับ พอเราได้ได้รูปอ่าหน้าเฟซอ่าหน้าเพจเราแล้ว เราก็กดถัดไปนะครับ เมื่อกดถัดไปเขาจะให้เราเชิญเพื่อนนะครับ ในการอ่ามากดติดตามเพจเรานะครับ เราอาจจะ เชิญหรือไม่เชิญก็ได้นะครับ ตอนนี้มาสเตอร์โจยังไม่เชิญนะครับ ก็กดถัดไปก่อนนะครับ เพิ่มรายการโปรดนะครับ ก็คือเราอาจจะดูการแนะนำของที่เขาส่งมาให้เราว่า เราสนใจในเรื่องไหนแล้วเขาเราดูตรงนี้ครับคำแนะนำนะครับ เราดูบริเวณนี้นะครับคำแนะนำนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะแสดงนะครับ เพจหรือช่องช่องการ เขาเรียกว่าเป็นเพจ ที่มีอยู่นะครับ แสดงมาให้เรา ว่าเราสนใจเพจไหนบ้าง ถ้าเราสนใจทั้งหมดเราก็ติ๊กทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่สนใจเราก็กดยกเลิกนะครับ เราก็เลือกเฉพาะ เพจที่เราผมชอบคุณดาวฟินเบอร์นะ ผมก็กดคุณดาวฟินเบอร์อย่างนี้ ผมชอบคุณนุสลาผมกดคุณนุสลา ชอบเรื่องของอาเซียไฮผมกดอย่างนี้ครับ เราเลือกเอาที่เราต้องการก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องติ๊กทั้งหมดนะครับประมาณตัวอย่างประมาณนี้ ผมก็กด ดำเนินการต่อนะครับ ผมก็ได้คนติดตามมาแล้วผมติดตามไปแล้วสามท่านนะครับ ก็กดติดตามสามท่านนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับผม หรือเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดนะครับ พอทีนี้ข่าวสารความเคลื่อนไหวของเพจ เราจะให้ทาง Facebook แจ้งเราทางไหนนะครับ เราก็เลือกให้แจ้งทางเพจก็ได้หรือแจ้งทางอีเมลก็ได้นะครับ ส่วนมาสเตอร์โจเองจะให้เขาแจ้งทาง ทางนี้เนาะทางเพจเรานะครับ เราก็กดเรียบร้อยเพราะว่าติ๊กไว้แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะเด้งเตือนให้เราว่า เราจะใช้โหมดฟรีในการใช้เพจไหมนะครับ เราจะใช้โหมดฟรีในการใช้เพจไหม เราให้ติ๊กว่าไม่นะครับ เพราะว่าการใช้โหมดฟรีเนี่ยมันจะไม่แสดงผลเรื่องของวิดีโอและรูปภาพนะครับ มันจะแสดงข้อมูลบางอย่างนะครับ มันจะไม่เต็มระบบนะครับ ให้เรากดว่าไม่นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่าใช้ Facebook ในโหมดอินเทอร์เน็ตต่อไปหรือไม่นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับผมกดตกลง ทีนี้พอกดตกลงแล้วเขาจะส่งเรามาที่หน้านี้นะครับ ข้อความต้อนรับนะครับ แล้วก็ กดเริ่มการแนะนำการใช้งานเลยนะฮะ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ถัดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการสร้างเพจนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เรามีเพจเป็นของเราแล้วนะครับหนึ่งเพจ ก็เป็นเสมือน Facebook ส่วนตัวก็สามารถไปตอบโต้กับแฟนๆได้หรือตอบโต้กับเพื่อนๆได้นะครับ อันนี้คือง่ายแล้ว เราก็จะมีเพจขึ้นมา อันนี้ก็จะขึ้นฟีดของเขาเรียกว่าของอ่าของคนที่เรากดติดตามไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสร้างเพจแบบง่ายๆนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาสเตอร์โจ เอามาแนะนำให้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับมาสเตอร์โจก็จะมีเทคนิคของการ เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที มาแนะนำให้ใน อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ